หล่อก็หล่อ เก่งก็เก่ง พี่ๆคิดถึงใครครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักบอลอิตาลี เยอะมาก จิ้มได้เลยนะผมว่ามีหลายคนอยู่อิตาลีเนี่ยผมว่าได้หมดเลยยุค 2000 เนี่ย
เบคแฮมครับ อันนี้ค่อนข้างจะนึกภาพง่ายหน่อย แต่ความเก่งของเบคแฮมเนี่ยผมไม่ได้ วัดในเรื่องของความแม่นยำในการเปิดบอลนะ แต่ผมเคารพเขาแล้วก็ respect เขาในเรื่องของความแบบเป็นนักสู้ในเรื่องของพรแสวง คือเรารู้ครับว่าเบคแฮมไม่ได้เป็นปีกที่มีความเร็วจัดจ้านขนาดนั้น ไม่ได้แบบทักษะเลี้ยงหลบ 2 3 4 สับขาหลอกนู่นนี่นั่น แต่เบคแฮมเป็นนักเตะที่ทัศนคติยอดเยี่ยมมากครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยหลายๆคนหลงลืมไปครับด้วยภาพลักษณ์หรือ ความโดดเด่นในเรื่องของรูปร่างเรื่องหน้าตาอะไรก็ว่าไป แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราสามารถนำหยิบจับมาเรียนรู้แล้วก็เป็นแบบอย่างได้จากตัวเดวิดเบคแฮมคือความแบบพยายามความมุ่งมั่นอุตสาหะ พัฒนาตัวเอง ไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่า หล่อสุดแล้ว นี่คือความเห็นของเรานะครับก็ ฝาก Footballista ทุกๆคนแล้วกันครับทุกช่องทางของเรานะครับทั้งในเพจ Facebook ทั้งใน TikTok ก็ได้นะครับก็คิดเห็นอย่างไรนะฮะกับ ข้อเสนอหรือแนวคิดคำถามเหล่านี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับ Footballista ครับผม